ตาเด Hello everybody in ประถม 5 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน นักเรียนสบายดีไหมคะลูก ครูนะสบายดีค่ะ แต่ครูนะคิดถึงนักเรียนมากเลย นักเรียนคิดถึงครูไหม เราไม่ได้เจอกันหลายเดือนมากเลยนะคะ ตั้งแต่มีโควิด-19 นี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร เรายังมีวิธีการเรียนอีกวิธีการหนึ่งก็คือการเรียนผ่านออนไลน์ใช่ไหมคะลูก และวันนี้ก็เช่นกันนะคะ ครูนะมีความเป็นห่วงนักเรียนนะคะ ครูนะก็เลยอยากจะอธิบายเนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 8 ให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการเขียนกราฟนะคะ หรือว่าเป็นการเขียนแผนภูมิแท่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเนื้อหานี้เนี่ยมีอะไรบ้าง มาค่ะ มาเลยค่ะลูก Let's come together ที่ 7 นะคะ Number 7 learn more นะคะ หัวข้อที่ 7 เรียนรู้เพิ่มเติมค่ะนะคะ เนื้อหาบอกว่าสุวัฒน์ asked his friends in the fifth grade and students in the fourth grade and sixth grade about their favorite subjects. The graph shows the answers. Look at the graph and answer the questions นะคะ เดี๋ยวครูน่าจะอธิบายให้ฟังเป็นภาษาไทยนะคะ คือสุวัฒน์เนี่ยนะคะเขาไปถามเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และนักเรียนที่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และยังอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกด้วยนะคะ ไปถามเกี่ยวกับวิชาที่ชอบของพวกเขานะคะ และก็จะมีกราฟนะคะโชว์ให้นักเรียนเห็นเมื่อสุวัฒน์ไปถามเสร็จนะคะ ในหนังสือก็จะมีกราฟโชว์ให้นักเรียนเห็นนะคะว่า สุวัฒน์เนี่ยไปถามใครกี่คน และนักเรียนชอบวิชาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในหนังสือนะคะ เมื่อนักเรียน look at the graph เมื่อนักเรียนดูในหนังสือเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาของกราฟเสร็จแล้ว นักเรียนก็ answer the question ต่อไปเราจะมาดูกราฟกันนะคะว่ากราฟเขาโชว์อะไรบ้าง เมื่อสุวิทย์ไปถามเพื่อนๆแล้วนะคะ กราฟนี้นะคะจะมีแนวตั้งและแนวนอนนะคะนักเรียน ในแนวตั้งนะคะจะเป็นของ numbers นะคะ numbers ก็คือจำนวนนักเรียนนั่นเองนะคะจำนวนนักเรียนมีจำนวนเท่าไหร่ก็คือนะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 คนนะคะที่เขาไปถามมานะคะ ส่วนแนวนอนนะคะจะเป็นเรื่องของ subjects สุวัฒน์ถามแค่ 3 วิชา คือวิชา Math จำได้ไหมคะว่า Math คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง และ English แน่นอนค่ะนักเรียนรู้จัก English นะคะ และ Science Science คือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ 3 วิชานี้นะคะ แล้วก็นะคะในแผนภูมินะคะ จะโชว์ให้เห็นว่าแผนภูมิอันแรกจะเป็นนักเรียนที่อยู่ชั้นเกรด 4 นะคะ อันที่ 2 จะเป็นเกรด 5 และอันที่ 3 จะเป็นเกรด 6 เหมือนกันเลยนะคะ ทุกวิชาค่ะลูกเรียงตามลำดับกันไป ทีนี้มาดูวิชา Math หรือว่าคณิตศาสตร์นะคะ สุวัสด์ไปถามปรากฏว่าเด็กนักเรียนเขาชอบ There are four students like math ใช่ไหมคะลูก มีนักเรียนทั้งหมด 4 คนที่ชอบ math นะคะ There are two students like math นะคะ และก็มีนักเรียนทั้งหมด 2 คนในชั้นป .5 ที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ And in ประถม 6 there are six students like math. และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียนจำนวน 6 คือจำนวน 6 ใช่ไหมคะลูกนะคะเอาวิชาต่อไปค่ะ English English grade 4 นะคะ He asked grade 4 เขาถามชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ทั้งหมดมี There are 12 students like English นะคะ Grade 4 12 students like English ก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีจำนวน 12 คนที่ชอบภาษาอังกฤษ And ประถม 5 there are 8 students like English. และนักเรียนชั้นป .5 ชอบจำนวน 8 คน And grade 6 like four students และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชอบแค่ 4 คนนะคะ มาดู Science บ้างนะคะว่าข้อมูลของ Science ที่เขาชอบกันมีเท่าไหร่บ้าง Grade 4 likes 8 students นะคะป .4 ชอบ 8 คนค่ะลูก And grade 5 likes 10 students. ชั้นป .5 ชอบ 10 คนค่ะนักเรียน And ประถม 6 or grade 6 like 7 students. 7 students นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6ไอ้7คนค่ะลูกนะคะ 7 คนนะคะจากหนังสือนะคะจะมีคำถามอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ข้อนะคะ คุณน้าขอยกตัวอย่างคำถามที่ 1 นะลูกนะ How many students in the fourth grade like math? ลงมาดูกันนะคะ วิชา math และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะลูกนะคะ มีกี่คนคะลูก นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็ตอบได้ว่า There are four students like math ใช่ไหมคะลูกนะคะนั่นเมื่อนักเรียนเข้าใจเนื้อหาในหนังสือเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้นะคะครูน้ามีแบบฝึกให้ทำอีกค่ะลูกนะคะสองหน้านี้นะคะลูกนะคะ ในสองหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะหน้าแรกนะคะ ให้นักเรียนไปถามใครก็ได้นะคะจำนวน 5 ถึง 6 คนนะคะ และสิ่งที่ให้ถามคือมี 2 อย่างให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับ subject กับเกี่ยวกับ sports นะคะ ถ้าหนูถาม subjects หนูก็จะถามเขาว่ายังไงคะถามว่า What subjects do you like? นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อหนูได้คำตอบนะคะ ให้หนูติ๊กนะคะ ให้หนูขีดว่าให้หนูเขียนชื่อนะคะว่าหนูไปถามใครมาและเขาชอบวิชาอะไรให้หนูบอกนะคะลูก หรือถ้าหนูไม่ชอบที่จะถาม subject หนูอยากจะถามเกี่ยวกับ sports ก็ได้ ก็หนูถามว่า What sports do you like นะคะ คุณชอบกีฬาอะไร เช่นกันค่ะ เมื่อหนูได้คำตอบ หนูก็ติ๊กเลยนะคะ ลูกเขียนชื่อด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ หนูเขียนชื่อเสร็จแล้วก็หนูก็บอกว่าคนคนนี้ชอบวิชาอะไรยกตัวอย่างเช่น หนูมาถามครูนะ What sports do you like? ครูนะบอกว่า I like football แล้วหนูก็เขียนว่าครูนะ แล้วก็สิ่งที่ชอบคือ football นะคะ และหลังจากนั้นเมื่อไปถามได้ประมาณ 5-6 คนเสร็จแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ ให้หนูทำเป็นกราฟด้านล่างนะคะ ให้หนูทำเป็นกราฟนะคะ กราฟชี้แจงเลยค่ะลูกนะคะจำนวนนะคะเหมือนกันเลยค่ะลูกกราฟให้ทำแบบนี้นะคะ ให้ทำเหมือนกับในหนังสือนะคะ แนวตั้งนะคะจะเป็นเรื่องของจำนวนนักเรียนที่ไปถามจำนวนคนที่นักเรียนไปถาม และแนวนอนนะคะ ถ้าเป็นวิชานะคะ อาจจะเป็นแค่ 3 วิชาเหมือนกับในหนังสือก็ได้นะคะ วิชา Math English Science หรือมากกว่านี้นะคะ แล้วก็จำนวนของกีฬานะคะ เป็นแค่ 3 กีฬาก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น หนูถามเขานะคะ เขาชอบสามกีฬาคือฟุตบอล วอลเลย์บอล หรือว่าจะเป็นแบดมินตันนะคะ แล้วแต่นะคะไปถามมาแล้วก็อย่าลืมนะคะ เขียนกราฟด้วยนะคะลูกนะคะ เขียนกราฟอธิบายว่าเราไปถามเพื่อนเขาชอบอะไรแล้วก็ทำเป็นกราฟแบบนี้ ยากไหมคะลูก ไม่ยากเลยค่ะนะคะ ถ้าหนูมีอะไรสงสัยนะคะ หนูก็สามารถที่จะถามไลน์ส่วนตัวครูนะได้ อย่าลืมนะคะลูก เวลาทำงานเสร็จ ส่งผ่านไลน์ให้กับครูนะ ครูนะรอตรวจนักเรียนอยู่ที่ไลน์ส่วนตัวเลยนะคะลูกนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูนะขอนะคะ อธิบายเนื้อหาเท่านี้ก่อนนะคะ See you soon. Bye bye.